ค่ะระบบ Asset Checking นะคะ อุปกรณ์ที่สามารถเข้าระบบได้นะคะ ก็จะมีมือถือและอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ที่ทุกท่านใช้อยู่ในในในภาควิชาหน่วยงานนะคะ สองอุปกรณ์เนี่ยนะคะสามารถลิงก์ข้อมูลเชื่อมโยงข้อมูลเข้าหากันได้ ถ้าท่านตรวจสอบพัสดุใน มือถือนะคะ ก็จะมาอัปเดตในคอมพิวเตอร์ หรือถ้าท่านตรวจสอบ พัสดุในคอมพิวเตอร์ก็จะมีการมาอัปเดตในมือถือนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาสอนขั้นตอนการตรวจสอบ พัสดุผ่านมือถือ เลือกเมนู Asset Checking เรียบร้อยแล้ว ก็จะเจอหน้าจอล็อกอินเข้าระบบนะคะ ให้ใส่เหมือนเดิมเลย รหัสพนักงานและรหัสผ่านเหมือนที่ดูสลิปเงินเดือนนะคะ เมื่อเข้าสู่ระบบนะคะ จะเจอตรวจสอบพัสดุนะคะ ก็จะมีปุ่มค้นหาแล้วก็รหัส Cost Center นะคะ Cost Center ที่แสดงเนี่ยจะเป็น Cost Center ที่ทุกท่านได้ถูกแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประธานกรรมการหรือผู้สำรวจนะคะ เราสามารถค้นหา Cost Center ได้ด้านบนนี้นะคะนะคะ เมื่อต้องการตรวจสอบพัสดุนะคะ กด ที่ Cost Center ที่ต้องการตรวจสอบนะคะ ที่เป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะคะ กรณีที่ Cost Center เป็นสีเทาๆแล้วอ่ะคือพัสดุที่มีการตรวจสอบครบหมดแล้วนะคะ ค่ะ กดปุ่ม Cost Center นะคะ เมื่อกดปุ่ม Cost Center เสร็จแล้วก็จะแสดง หน้าจอการตรวจสอบเนาะ จะมีให้กรอกข้อมูลพัสดุจะเป็น campus campus ก็คือพื้นที่การตรวจสอบ ออย่างเช่น รามาก็รามาจากรามาหรือตึกอาคารสมเด็จพระเทพนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่พญาไท อาคารสถาบันจักรีก็จะเป็นพื้นที่บางพลี นะคะ เมื่อเลือก campus เสร็จแล้วก็เลือก location นะคะ ว่าเราต้องการตรวจสอบที่อาคารไหนชั้นไหนนะคะ แล้วก็มาใส่ room ก็คือห้องที่ต้องการตรวจสอบนะคะ ข้างล่างก็จะบอก response cost center เอ่อ cost center และ response cost center ที่ท่านเลือกนะคะ ตรง room เนี่ยค่ะเราสามารถกรอกได้แค่แปด digit นะคะ เพื่อที่เราจะเอาข้อมูลเนี่ยไปอัปเดตที่ระบบ เอส เอ พี นะคะ เมื่อใส่ตรงข้อมูลพัสดุเรียบร้อยแล้ว เราก็มากด ตัวสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนะคะ ในกรณีที่ พัสดุของบางท่านนะคะที่ที่ไม่มี คิว อาร์ Code นะคะ ให้ให้ใส่รหัสพัสดุตรงข้างๆได้เลยนะคะ ใส่เลขพัสดุลงไปเลย เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้วปุ่ม คิว อาร์ Code แล้วนะคะ จะขึ้นหน้าจอการการสแกน คิว อาร์ Code ขึ้นมาแล้วเราก็เอา มือถือนะคะ ไปจ่อที่ คิว อาร์ Code ตามตามพัสดุต่างๆนะคะ เมื่อสแกนแล้วจะขึ้นรายละเอียดพัสดุ ก็จะมีรหัสพัสดุ รหัสพัสดุเดิม แล้วก็ชื่อชื่อรายการนะคะ แล้ว Campus Location ที่เราใส่ เรามีหน้าที่ใส่สถานะ การใส่สถานะนะคะ ว่าเครื่องนี้ยังใช้งานอยู่หรือไม่ใช้งาน หรือหรือเราไม่พบนะคะ แล้วก็สภาพว่าดีพอใช้หรือชำรุดนะคะ แล้วก็ใส่หมายเหตุ จากนั้นกดปุ่มตกลงนะคะ ก็จะบันทึกข้อมูลนะคะ ในกรณีที่เราไปสแกนเจอเป็นพัสดุของ ที่อื่นไม่ใช่พัสดุของหน่วยเรานะคะ เป็นพัสดุของหน่วยอื่น เมื่อเจอ รายละเอียดพัสดุก็จะโชว์เหมือนเดิมเลย รหัสพัสดุ รหัสพัสดุเดิม ชื่อรายการ Campus Location แต่สถานะนะคะ มันจะขึ้นว่า พบโดยหน่วยงานอื่น ผู้ตรวจสอบนะคะ จะมีหน้าที่ใส่สภาพว่าของชิ้นนั้นดีพอใช้หรือชำรุดนะคะ ตรงหมายเหตุเนี่ยก็จะบอกว่า พัสดุตัวนี้ชิ้นนี้ค่ะเป็นของ เป็นของหน่วยไหนนะคะ เมื่อเรากรอกสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ กด ตกลงนะคะ ค่ะ ในกรณีที่เป็น cost center ที่พัสดุที่ไม่ได้อยู่ใน cost center ของตัวเองนะคะ เมื่อเจ้าของพัสดุ ได้ทำการสำรวจนะคะ คนผู้ที่เป็นเจ้าของพัสดุนะคะ ก็จะเห็นว่าของชิ้นนี้นะคะ ถูกพบแล้วนะโดยหน่วยงานอื่น แล้วพบโดยหน่วยงานอะไรนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการตรวจสอบพัสดุในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ก็เข้าไปในระบบ Asset Checking เหมือนเดิมเลย แล้วก็ เข้าเมนูตรวจสอบพัสดุค่ะ เมื่อเข้าเมนูตรวจสอบพัสดุมาแล้วก็จะ ขึ้นหน้าจอการตรวจสอบพัสดุ Cost Center ก็จะโชว์แค่เรา Cost Center ที่เราโดนแต่งตั้งอนุมัติ เอ้ยแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะคะ ในหน้านี้ Cost Center สามารถ คลิกเข้าไปดูรายละเอียดพัสดุที่ มีการสำรวจแล้วได้ด้วยนะคะ คือคลิกไปตรงตัว Cost Center ที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็จะแสดงว่า Cost Center ตัวนี้มีการสำรวจแล้วมีรายการอะไรบ้าง วิธีการตรวจสอบนะคะ กรณีที่ยังตรวจสอบ ไม่ไม่ไม่เสร็จนะคะ ยังมีพัสดุคงค้างอยู่ก็ไปที่ปุ่มตรวจสอบตรงสีแดงๆนะคะ ในกรณีที่มีการตรวจสอบเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ปุ่มตรงปุ่มตรวจสอบสีแดงๆเนี่ยค่ะจะหายไปค่ะ กดที่ปุ่มตรวจสอบพัสดุนะคะ จะเข้าหน้าจอการตรวจสอบพัสดุนะคะ ใส่ Campus Location แล้วก็ Room จากนั้นนะคะมากรอกรหัสพัสดุนะคะ ในการกรอกรหัสพัสดุค่ะเราสามารถดูพัสดุที่ยังไม่มีการตรวจสอบได้ด้านล่างนะคะ จะขึ้นรหัสพัสดุที่ยังไม่ตรวจสอบเราสามารถ copy รหัสพัสดุด้านล่างเนี่ยขึ้นมา ใส่ข้างบนได้ ค่ะเมื่อใส่รหัสพัสดุเรียบร้อยแล้วข้อมูลจะลงมาด้านล่างนี้นะคะเราใส่สถานะ แล้วก็ใส่สภาพแล้วก็ใส่หมายเหตุค่ะเมื่อใส่เรียบร้อยเสร็จแล้วกด ปุ่มบันทึกนะคะ ระบบก็จะถามการยืนยันกดปุ่มยืนยันค่ะ ในกรณีที่ เราใส่ข้อมูลไม่ครบถ้วนเช่นเราไม่ใส่สภาพหรือ สถานะหรือสภาพนะคะระบบก็จะแจ้งเตือนให้ระบุข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะกดปุ่มตกลงแล้วก็ไปใส่สถานะและสภาพให้ครบถ้วนนะคะแล้วก็บันทึกอีกรอบนะคะในกรณีการแก้ไข การตรวจสอบพัสดุ การแก้ไขการตรวจสอบพัสดุอ่าก็เหมือนเดิมเลยคือเลือก cost center ที่ท่านต้องการแก้ไขและตรวจสอบพัสดุจากนั้น มาด้านหลังค่ะมากดปุ่มตรวจสอบพัสดุตัวเดิมเลยสีแดงๆค่ะก็จะเข้ามาในหน้าแก้ไขในหน้าแก้ไขนะคะอ่าก็จะมีให้เราสามารถค้นหารหัสพัสดุที่มีการตรวจสอบแล้วแล้วก็สถานะ ว่า เช่นเราต้องการจะดูแค่สถานะแค่ใช้งานอยู่เท่านั้นแล้วก็กดปุ่มสถานะการใช้ใช้งานอยู่แล้วก็ค้นหาและข้อมูลพัสดุด้านล่างค่ะกรอบด้านล่างอันที่สองนะคะ ก็จะขึ้นข้อมูลพัสดุที่ใช้งานแล้วเท่านั้นมาโชว์ให้เราต้องให้เราดูนะคะ ถ้าเราต้องการตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วก็ Copy เลขพัสดุด้านล่างเหมือนเดิมค่ะ รหัสพัสดุต้อง ด้านล่างเหมือนเดิมแล้วก็มาใส่ ด้านบนมุมขวานะคะ รหัสพัสดุก็จะเข้ามา ในหน้านี้เราสามารถแก้ไข Room Campus Location สถานะแล้วก็สภาพได้นะคะ จากนั้นเมื่อแก้ไขแล้ว ตรวจสอบพัสดุเพิ่มเติมแล้วกดปุ่มบันทึก นะคะเรียบร้อยในกรณีในในหน้าจอนี้นะคะเราสามารถดูรายละเอียดของพัสดุได้โดยที่ไปคลิกเลขพัสดุด้านหน้านะคะที่เป็นสีน้ำเงินด้านหน้า ก็จะ แสดงรายละเอียดว่ารหัสพัสดุอะไรรหัสพัสดุเดิมอะไรรายการอะไรแล้วก็วันเดือนปีที่ซื้อมานะคะราคาของพัสดุ มูลค่าคงเหลือค่าเสื่อมราคาสะสมแล้วก็อายุการใช้งานของพัสดุค่ะ การแก้ไขอันนี้เน้นย้ำการแก้ไขตรวจสอบพัสดุนะคะ เมื่อมีการอนุมัติจากคณะกรรมการท่านใดท่านหนึ่งแล้วนะคะเราจะไม่สามารถแก้ไข พัสดุได้นะคะ ค่ะอันนี้ก็คือจบกระบวนการการตรวจสอบพัสดุค่ะ